ไป เดี๋ยวจะพายางไปหาหลอดแนวกินกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดินเดิน เดี๋ยวมาดูข้าวต้มกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศอาหารเช้าครับ ก็จะมีร้านข้าวต้มข้าวเปียก ไหน อ่า ร้านนี้ก็จะเป็นข้าวเปียกเส้น อ่าชอบอันไหน
มีไข่ลวกด้วยสองฟองยี่สิบ
อืม มีขนมปังก็มี
เป็นขนมปังฝรั่งเศสของทางฝั่งลาวนะครับ
อ๋อ เป็นของต่างประเทศได้นี่เนาะ
<chuckles>
<laughs> อ่าอ่าชอบอันไหน
โอ้เหมือนฝนตกเลย
อ๋อ หน้านี้ฝนตกไม่เปียกนะ โอ้แต่มันก็มีกับเดี๋ยวยัง เอาฝนลง ตอนนี้ก็จะเป็นกาแฟสด
มีการฝึกฝนวิชาการขับขี่อยู่เสมอๆ โดยการใช้เบรกที่ถูกวิธีมีระยะปลอดภัย โดยใช้เบรกหน้าและเบรกหลังพร้อมกัน ให้ประสิทธิภาพในการหยุดรถได้ดีที่สุดและสม่ำเสมอ ค่อยๆชะลอความเร็วและใช้เบรกหน้าช่วยในการหยุดรถไปควบคู่กัน การใช้เบรกพร้อมกันด้วยแรงที่เยอะรถจะหยุดทันที ควรระมัดระวังหากเบรกในทางโค้งหรือค่อยๆย้ำเบรกดีกว่าเบรกครั้งเดียวหมด เพราะจะช่วยลดความเสี่ยงในการเบรกอย่างรุนแรงหรือเบรกกระทันหันได้
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
และช่วยเตือนให้ผู้ขับขี่รถคันหลังเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นครับ
อ่า ริมโขงครับ ใกล้ๆกับนาวัดธาตุ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองพันเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ของอำเภอเมืองนครพนมครับ ก็จะมี ร้านรวงต่างๆร้านกาแฟร้านอาหารเช้าข้าวต้ม
กรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม
รู้รักภาษาไทย
หมูครับ
โดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา
คือสามารถมา กินอาหารเช้าได้ครับตรงนี้
และกรมประชาสัมพันธ์
วันนี้เสนอคำว่าพโยม พโยมเขียนสระโอพอพานยอยักษ์มอม้าแปลว่าท้องฟ้าอากาศ
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นทางปั่นจักรยานครับ
มาจากคำภาษาสันสกฤตว่า
วันนี้เริ่ม วันนี้ครึ้มๆฝนจังหน่อย
วโยมัน มักใช้ในคำประพันธ์ เช่น เรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ ตอนพระอภัยมณีเป่าปี่ให้สามพราหมณ์ฟังความว่า
มีกาแฟกาแฟนี่ก็หลายครับแต่วันนี้
เป็นเพลงปี่ว่าสามให้พราหมณ์เสย
เดี๋ยวผมจะไปกินกาแฟไอ้
ยังไม่เคยชมชิมพิสมัย
กาแฟกัญชาเนาะ
สุขร้อยรสบุปผาสุมาลัย จะชื่นใจเหมือนสตรีมิมีเลย รจนากรแซมสว่าง
นี่แหละครับ
พโยมเมื่อเวียนโฉมราง
กาแฟกัญชาร้อนๆสักแก้วหนึ่ง
ได้กล่าวเผย ทำให้ใกล้ไปแล้วใกล้ประชาชน พโยม
ได้ยังครับเดี๋ยวไปสั่งกาแฟกันนะ
พโยม
เย็นเมื่อวานหนูก็เดินไปไหว้
ใต้สำนวนคำว่าพโยมใช้เรื่องของความเปลี่ยนแปลง
เอา วันนี้กวนดี มีน้ำหยดด้วย เอา เอาเหมือนเดิม ร้อนใส่กัญชาด้วยครับ พิเศษเพิ่มดอก <laughs> เดี๋ยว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 นั่งอยู่นั่นนะฮะ อ่ามากินข้าวต้มกันครับ รู้สึกว่า รู้สึกรู้สึกว่าฝนเริ่มลง <laughs> อ่า กินข้าวท่ามกลางสายฝนครับยามหนาว โอ้ ขอเบิ่งเด้ ข้าวต้มครับข้าวต้ม อืม นั่งกินข้าวต้มกินกาแฟไปกับเบิ่งวิวริมโขงครับ สวยงาม อากาศดีดีครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจะเริ่มไหล <laughs>
ฝนเริ่มตก
รู้สึกว่าน้ำจะเริ่มไหลแล้วครับ ตอนนี้หยดปกปักปกปักแล้ว มาแล้วครับ เมนูร้อนๆ เมนูร้อนๆครับ จากนครชากัญ ร้านนี้กินประจำครับ นครชากัญ กาแฟร้อนๆ แล้วก็มีน้ำชาด้วยครับ มีน้ำชา จึบ มีแฮงด้วยครับ มาปุ๊บกินสดน้ำชานี่เข้าไปในร้อนๆเนี่ย โอ้ รู้สึกว่าสดชื่นเลย อืม ก็เบิ่ง โอ้ วิวสวยมากเลย สาวขมวนที่เข้านำบอก
อืม อืม โอเค
มาแล้ว Coffee อเมริกาโน่กัน สูตรพิเศษครับกินแล้ว กินแล้วอารมณ์ดี มีแฮง รู้จักนะ โอ้ ภาพสวยภาพสวย อ่ะ ขัดจังหวะก่อน
ไม่ <laughs> กินเลย
เปิดหน้าก็เด้อครับ
อืม วิวข้างหลังสวย ๆ เนาะ
อืม อืม การที่ได้กินอาหารเช้าได้ บรรยากาศดีแหละครับ ริมโขงงามๆ
กินต้มเส้นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ก็ กินไปก็มีละอองฝนลงไปนำครับ เย็นๆ อากาศเย็นๆครับ เหมือน เหมือนฝนจะตก ว้า มีบางคนนี่คือสิหิวข้าวแต่เมื่อคืนนี่บ่ฮึ <laughs> คือซัดเอาซัดเอา <laughs> เหมือน เหมือนเมื่อวานไม่ได้กินข้าว ข้าวเย็นมา
บ่ได้กินข้าวแลง
อืม กาแฟดำกับน้ำชาครับ เข้ากันได้ รู้สึกว่าน้ำชาที่เขาให้มากินแล้วรู้สึกมันสดชื่นเลยนะ กินแล้วมีแฮงเลย อ่าครับ
เขาใส่หยัง
ใส่ ใส่แก้วกระดาษ
<chuckles>
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเขา เขาต้องใส่หยังสักอย่างแน่ <chuckles>
อืม เอากระเบิ่งซื้อมาแนวแม่
<chuckles>
<laughs> นครชากัญ คอฟฟี่ครับ กินประจำครับ กินแล้วก็มีแฮงนอนหลับ แต่อีกยี่ห้อหนึ่งกินแล้วคึกครับ เมื่อวานไปกินอีกยี่ห้อหนึ่งกินแล้วคึก
ที่จริงต้องไปกินยี่ห้อนั้นนะ <chuckles>
บ่ไหวครับเปลืองข้าว
<chuckles> คึกนี่คือหิวข้าว
ไอ้อันนั้นกินกินเสร็จ
คือกินข้าวแซ่บ
กินเสร็จแล้วมาหิวข้าวครับ กินข้าวหลาย อันอีกยี่ห้อหนึ่ง อันนี้กินแล้วเมื่ออารมณ์ อันยี่ห้อนี้กินแล้วอารมณ์ดีเมื่อนอนหลับ กินแล้วอารมณ์ดีครับ บรรยากาศเหมือนหกโมงเช้าเนาะ แต่นี่เจ็ดโมงกว่าละ เกือบจะแปดโมงแล้วมั้ง กินกันยาวๆ โอ้ เห็นผู้เดียวบ่ฝันเลยเนาะ <laughs> บ่ฝันกันเลย ที่เรียนมัน
กินเลยบ่
หึ
กินเลยบ่
ไม่ต้อง มาอีเบิ่งดูคน มีคนหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแห้งบ่ได้กินข้าวแลง
<laughs> กินข้าวแห้ง เพิ่นบ่ได้กินข้าวง่ายบ่
บ่ได้กินข้าวแลง ตาร้านบ่ให้กินข้าวแลง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ ๆ
ตื่นมื้อเช้ามาหิวแต่ดึกพู้นเนาะ
ไปดูร้านด้วย พอดีเหรอ
แต่ร้าน ก็ดีเนาะ อาหารเช้าที่อยู่นั่งกินแบบบรรยากาศโล่งๆ
อืม
เอ่อ มองวิวสวยๆ เหมือนฝนจะตกทางฝั่งโน้นนะ ดูวิวข้างหลังครับ ท้องฟ้ากำลังจะเปิด แสงส่องลงพื้น โอ้ย งามเลยเด็ก ครับก็เบิ่งบรรยากาศครับ ก็จะมีเลนจักรยานเนี่ยเขาปั่นจักรยานจักรยานออกกำลังกายก็มีวิ่ง แต่วันนี้รู้สึกว่า วันพระเลยคนออกมาวิ่งน้อยเนาะ
อ่า
ปกติคนจะมาวิ่งเยอะ
วันพระวันนี้วันมาฆบูชาเขาไปทำบุญกัน
วันเอ่อ วันมาฆะ วันมาฆะตอนเช้ามื้อนี้ก็คึกคักอยู่ครับ food truck อาหารเช้าครับ ตอนเย็นก็จะมี food truck อาหารเย็นครับ ก็จะมีอะไรมาเพิ่มอีกครับ หลายอย่างอยู่ครับ ก็ได้มักบรรยากาศ food truck street food อะไรอย่างนี้เนาะ นครพนมก็มีอยู่ด้วยครับ
น้ำนะ
โอ้ หันมาแป๊บเดียว เหลือแต่น้ำครับ
เที่ยง
บ่ได้บ่ได้ต้องเร่งซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเมือปะ นี่ครับ วิวเอา มาอันมาไม่กินน้ำชาเขาอีกเลย
เบิ่ง แม่นหยัง
แมงไม้ จะเป็นกันเนาะ มาเดี๋ยวมันตัดจ้อง เชีย เช้ากินร้อน
มีนครก็ตำจอกได้เนาะ
อืม ตำจอก หลังจากไปรางวัลที่หนึ่งมาก็ฉลอง
โชว์อีกก่อน
เดี๋ยวเราโชว์แล้วพอแล้วผมโชว์แล้วที่มาช่วย
เอ้า
ลืมไปเห็นบอก
โอ้รางวัลที่หนึ่งกะว่าจะเอามาโชว์ตาร้านยึดเลย
โอ้บรรยากาศ ปุ๊บ กำลังเสื่องเลยครับ
โอ้กลับไปอารมณ์ดีค่ะ
นั่งยิ้มหมดมือ ต่อไปนี้อารมณ์ดีนั่งยิ้มอยู่ทั้งวัน ปิดคลิปเจอกันเทื่อหน้าเด้อเดี๋ยวมื้อ สิพาไปกิน อิหยังกันเลาะสิพาไปเลาะเบิ่งหยังกันเด้อ เบิ่งซะก่อนคิดก่อนว่าสิไปเบิ่งหยังเนาะมื้อนี้พาไปเลาะ
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เนาะ ไปเด้อเดี๋ยวสิมีกิจกรรมหยังก็เบิ่งก่อนมื้อใด ถ้าฝนบ่ตกเนาะ อัดให้แบตมันหมดไปเลย เดี๋ยวมันหมดนะ